ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่นานะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่มองไปด้านหน้าตรงนั้นนะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับ นะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรตอนนี้ขึ้นอยู่เก้าหลังแล้วนะครับ นะครับเรียงเรียงกันไปนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่เก้าหลังนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ
สวัสดีค่ะ
ที่ต้องการจะขายนะครับก็คือติดกับแนวรั้วของโครงการจัดสรรนะครับเข้ามาเนี่ยนะครับมาถึง หลักปูนนะครับ มาถึงหลักปูนอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือ ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือหลักปูนตรงนี้ นี่นะครับ ตั้งแต่หลักนี้นะครับที่ที่มองเห็นหลักปูนเนี่ยนะครับ หัวหมุดน่าจะอยู่ทางล่างนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงไปนู้นเลยนะครับด้านท้ายจะติดคลอง นะครับแล้วก็ ด้านข้างก็จะติดกับแนวรั้ว ของเพื่อนนะครับ นู่นเลยนะครับยาวจนสุด นู่นเลย นะครับ แล้วออกไปด้านนี้นะครับไปถนน เส้น สาม ศูนย์หนึ่งหกนะครับระยะทางหนึ่งกิโลนะครับ แต่ถ้าไปด้านนี้ นะครับไปด้านนี้นะครับเนี่ยด้านที่บัตรจอดรถเนี่ย นะครับออกไปประมาณสักสองร้อยเมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับวิ่งออกไปนะครับ วิ่งออกไปถึงถนน สามศูนย์ หนึ่งหกนะครับ ก็ระยะทางจากจากแปลงออกไปหกร้อยเมตร นะครับก็คือวิ่ง วิ่งออกไปอีกสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับเป็นถนนลาดยาง สามศูนย์หนึ่งหกนะครับ ถนนเส้นสามศูนย์หนึ่งหกนะครับ จะตัดจากถนนเส้น อ่าสามศูนย์เจ็ดแปดนะครับ สามศูนย์เจ็ดแปด นะครับ ก็จะตัดจากถนนเส้นสามศูนย์เจ็ดแปดออกไปถนนสามศูนย์สี่นะครับทางหลวงแผ่นดิน จากตรงนี้นะครับออกไปถนนเส้นสามศูนย์สี่ นะครับระยะทางห้ากิโลนะครับจะผ่านนิคมสามศูนย์สี่ อ่าแล้วก็โรงงานเล็กตะซอยนะครับ เราออกไปแล้วเราจะเลี้ยว เลี้ยวขวาไปนะครับก็จะไปถนนเส้นสามศูนย์สี่ นะครับห้ากิโลนะครับแต่ถ้าเราไปออกไป เนี่ยนะครับพอเราวิ่งออกไปปุ๊บ ผ่านหน้าบ้านเนี่ยนะครับหน้าบ้าน เนี่ยนะครับออกไปประมาณสัก จากจากที่ดินออกไปสี่ร้อยเมตรนะครับก็ก็ก็เป็นถนนเส้น ถ้าเราออกไปด้านนี้นะครับออกไปด้านนี้ก็ ไปถนนสามศูนย์ เจ็ดแปดนะครับถนนสามศูนย์เจ็ดแปด ก็จะลัดจาก จากระเบาะไผ่นะครับสี่แยกระเบาะไผ่ นะครับ เข้าไปที่ อำเภอตัวอำเภอศรีมหาโพธิ์เข้าไปตัวจังหวัดปราจีนบุรีออก ที่อำเภอประจันตคามนะครับเป็นทางหลวงแผ่นดิน นะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์เจ็ดแปดนะครับ แล้วก็ที่มองเห็น ที่มองเห็นนะครับนะที่รถวิ่งถนนใหญ่นะครับ เป็นทางหลวงหมายเลขสามศูนย์เจ็ดแปดนะครับจากตรงนี้ออกไปถ้าตรงๆก็ประมาณสัก สักหนึ่งกิโลนะครับ เนี่ยนะครับที่มองเห็น โรงงานล้อมรอบหมดเลยนะครับในโซนนี้ ที่ต้องการจะขายนะครับเนี่ยหน้ากว้างอยู่ประมาณสัก แปดสิบเมตรแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนู่นเลยนะครับ ลึกยาวเข้าไป เดี๋ยวชมรูปแปลงนะครับรูปแปลงจำลองนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ นี่นะครับรูปแปลงจำลองจะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปแปลงโฉนดนสสี่จนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ โครงการจัดสรรนะครับที่เขาทำโครงการขึ้นมานะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นคลองนะครับจะระบุเป็นคลองนะครับในโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ จะระบุเป็นคลอง อันนี้เป็นถนนที่บัตรเดินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นถนนลูกรังแล้วออกไปเนี่ยออกไปถนน สามศูนย์หนึ่งหกนะครับออกไป ออกไปเพียงแค่หกร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ แปลงนี้สวยนะครับ อ่าสวยนะครับแปลงนี้แล้วก็ นี่นะครับคือแปลงนี้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไป นิคมสามศูนย์สี่นะครับสองกิโลนะครับ คือเราวิ่งออกไปด้านทิศทิศตะวันออกขึ้นไปเนี่ยนะครับไปโรงงานเล็กตะซอยแล้วก็เข้าตัวนิคมสามศูนย์สี่เลย ระยะทางสองกิโลนะครับ แล้วก็ถนนเส้นสามศูนย์สี่ ห้ากิโลนะครับแต่ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาจาก ฉะเชิงเทรานะครับระยะทางเจ็ดสิบหกกิโลนะครับ ชลบุรีสิบ ร้อยสิบสามกิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยสิบหกกิโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากรังสิตก็จะไกลนิดนึงนะครับรังสิตหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลนะครับ นี่เลยนะครับแปลงนี้เลย ส่วนราคานะครับทางคุณพี่เจ้าของตั้งไว้นะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะครับไร่ละหนึ่งล้านสี่แสน นะครับ ไร่ละหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ จำนวนแปดไร่นะครับ แล้ว คุณคุณท่านใดนะครับที่ที่สนใจ ที่แนวเนี้ยนะครับ ก็ก็ต้องอ่า ขอรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะครับถึงจะรู้ว่ามันมันไม่แพงนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมที่ในป่าอะไรเงี้ยนะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านสี่แสน นะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็ แต่ถ้าเรามองภาพทางอากาศนะครับเราจะรู้ว่าคือ พื้นที่ตรงเนี้ยนะครับเราอยู่ในใจ เหมือนใจนิคมนะครับมีโรงงานอะไรล้อมรอบหมดเลยนะครับระยะทาง ที่มองเห็นหลังคงหลังคาเนี่ยนะครับ แล้วถ้าติดถนนราคาไร่ละสี่ล้านห้าล้าน นะครับแล้วก็อยู่ในโซนในโซนนิคมสามศูนย์สี่นี่ราคา อ่าเลิกคุยกันเลยนะครับอย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณไร่ละสามล้านนะครับ อันนี้ไร่ละหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับจำนวนแปดไร่นะครับ ก็คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองลองดูก่อนนะครับลองลองดูว่าอ่า พอจะเอาไปทำอะไรได้นะครับ จะทำบ้านเช่าห้องเช่าห้องแถวหรือว่าจะทำเป็นโรงงาน ตรงนี้ก็ทำน่าจะทำได้นะครับทำเป็นโกดังพักสินของสินค้านะครับ ทำเป็นห้องเช่านะครับ ระดับนะครับจะต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณสักห้าสิบเซน นะครับระดับจะต่ำกว่าถนนห้าสิบเซนนะครับ ตั้งอยู่ตำบลหนองโพรงนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไป ตัวอำเภอนะครับศรีมหาโพธิ์ ระยะทางน่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าหกโลนะครับพอเราวิ่งออกไปถนน ถนนเส้นนี้ถนนเส้นสามศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยนะครับ สามศูนย์เจ็ดแปดก็คือจะตัดจากถนนเส้นสามศูนย์สี่เลยนะครับมาแยกตรง เขาเรียกแยกศรีมหาโพธิ์นะครับแล้วก็ตัดจาก สี่แยกระบ่อไผ่ นะครับศรีมหาโพธิ์แล้วก็ตัดออกไปนู่นเลยนะครับไป ผ่านตัวอำเภอศรีมหาโพธิ์ นะครับศรีมหาโพธิ์แล้วก็ไป ที่ตัวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับออกไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตไปนครนายกไปได้หมดเลย นะครับเพราะว่าเป็นทางหลวงแผ่นดินแล้วเราก็ ถ้าตรงๆเนี้ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ไม่ถึงกิโลนะครับเนี่ยถ้าเนี่ยที่มองเห็นเสาเนี่ยนะครับเป็นเสา ตรงนั้นเป็นหน้าถนนนะครับแต่ว่ามันเป็นที่ของของเพื่อนขั้นอยู่ เราก็จะต้อง เข้าออกทางนี้ นะครับทางที่มี ตรงนี้เป็นหัวคอนกรีตนะครับที่เทสุดไว้เนี่ยนะครับ แล้วแล้วอพอเลยจากตรงนี้ไปก็จะเป็นลูกรังอีกนิดนิดนึงแล้วก็เป็นคอนกรีตนะครับยาวเลย นะครับ แล้วหัวมุมด้านนี้นะครับก็จะลงจากถนนคอนกรีตนะครับด้านทิศตะวันออกเนี่ย ลงจากถนนคอนกรีตมาประมาณสัก อ่า ประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรสามร้อยเมตรนะครับ หัวคอนกรีตจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่ามันต้องวิ่งอ้อมไงฮะวิ่งอ้อมมาอ้อมมานะครับ เนี่ยนะครับก็มาเข้าตรงนี้ แต่ทางตรงนี้ก็ไปออกนู่นได้นะครับที่ตรงไปนะครับไปออกไอ้ ถนนสามศูนย์เจ็ดแปดได้เช่นกันนะครับ คุณคุณท่านใดสนใจนะครับก็ลองอาชมโฉนด นะครับทักไลน์เข้ามาชมโฉนดแล้วก็ภาพทางอากาศดูก่อนนะครับว่าราคา ราคาประเมินก็ค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้ราคาประเมินก็ค่อนข้างสูงนะครับบางแปลงก็ราคาประเมินตารางวาละ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาประเมินประมาณนั้นนะครับต่อตารางวานะครับ ก็คูณสี่ร้อยตารางวาเข้าไปนะครับ ก็ประมาณ อ่า สี่ห้าแสนนะครับบางบางบางแปลงนะครับบางแปลงก็ ราคาประเมินที่เปล่าก็ค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะครับก็อาจจะอยู่ประมาณสัก ตารางวาละหกเจ็ดร้อยบาทอะไรเงี้ยนะครับ นะครับตั้งอยู่ตำบลหนองโพรงนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีหน้าติดทางด้านท้ายติดลำรางคลองนะครับ แล้วก็มีโรงงานล้อมรอบนะครับแล้วก็อยู่ใกล้นิคมสามศูนย์สี่ แล้วตรงไปก็ไป เอ่อตรงออกตามถนนเส้นหมายเลข สามศูนย์เจ็ดแปดนะครับก็ออกไปก็ไปนิคมโรจนะนะครับมันเหมือนอยู่ กลางใจนิคมนะครับมีคมล้อมรอบ ไฟฟ้าก็ อยู่ติดกับอ่าเนี่ยนะครับอยู่ติด เราก็ต่อมาจากสองเสาไฟแค่นั้นเองนะครับ นะครับก็ปรับถมตกแต่งทำเป็นบ้าน ขายหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาทราคานี้ก็ยัง อ่าลดหย่อนได้นะครับทางคุณพี่เจ้าของเขาคุยมาอย่างนั้นนะครับคุณป้านะครับ คุณป้ากับอ่าลูกนะครับสองสามคนนะพี่น้อง อะไรกันอย่างเงี้ยนะครับก็เขาก็บอกว่าราคานี้ลดหย่อนได้นะครับ เป็นราคาที่เขาเปิดมาแต่ถ้าเราติดถนนเส้นหน้านะครับเส้น สามศูนย์หนึ่งหกนะครับที่ตัดจากโรงงานเล็กตะซอยเข้ามาราคามีแต่ไร่ละสองสามล้าน นะครับ บางแปลงก็ไร่ละเจ็ดแปดล้านนะครับมันก็อยู่ที่ราคาคนจะตั้งขายกันไป นะครับแต่อันนี้ทางเจ้าของตั้งไว้หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับก็ลอง มาชมดูนะครับหรือว่า ชมภาพทางอากาศนะครับ ภาพทางอากาศก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ อยู่ข้างๆกันก็นี่ครับอันนี้เขาอันนี้บัตรถ่ายให้อ่าให้ดู อ่าธรรมชาตินะครับอันนี้เขาจะมี งัวนะครับอยู่ตรงข้ามกับเราเนี่ยมีงัวมาเลี้ยงมาอะไรนะครับบรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะครับ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ คุณคุณท่านใดนะครับ ที่มองหาที่ราคาซอฟต์ๆก็มีนะครับ บัตรก็มีหลาย ๆ แปลงนะครับที่ ทางคุณพี่เจ้าของฝากให้รีวิวขายนะครับ บัตรก็ได้สามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ อย่างแปลงนี้ราคา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทนะครับ ก็ไร่ละหนึ่งล้านสี่แสนนะครับ ก็ลองมาชมดู ที่มองเห็นนะครับ เป็นถนนใหญ่นะครับนั่นนะ นะครับ แล้วจะเป็น หลังคาโรงงานล้อมรอบหมดเลยนะครับ เป็นถนนใหญ่ นะครับ แต่เราต้องออกไป ทางเนี้ยนะครับ ออกไปประมาณสัก เนี่ยนะครับ ทางเนี้ยออกไปประมาณสักเอ่อ หนึ่งกิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นถนนถนนใหญ่เป็นโรงงานเป็นนิคมล้อมรอบหมดเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ